สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะ meaw ma รับบุญประกอบโคม เพื่อจุดประทีปวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ค่ะ นำบุญทุกบุญมาฝากทุกคนนะคะ มีอานิสงส์จุดประทีปบูชาพระพุทธเจ้า อยากจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า มีมานพหนุ่มท่านหนึ่งนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า จึงหาวิธีบูชาพระสรีระของพระพุทธองค์ ท่านจึงจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีรัศมีกายแผ่ออกไปทุกทิศทุกทาง ทุกคนคะจะเห็นได้ว่าอานิสงส์ของการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชามีมากมายเลยค่ะ อย่าลืมมาร่วมงานบุญในวันมาฆบูชากันเยอะๆนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย